ทางเหนือของกรุงเทพนี่นะครับประมาณห้าสิบคนเพื่อว่าพระเจ้าเตรียมอะไรไว้ซึ่งเราไม่คิดขณะที่เรากลัว
อ่าฮะ
ขณะที่เราไม่มีประสบการณ์คือเราตั้งเป้าไว้เนี่ยเฉพาะตัวอาคารที่ประชุมเนี่ยผมบอกเขาว่าต้องการสามร้อยคน
มีโอกาสได้คุยกับผู้ใหญ่ในคริสตจักรนะครับ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่อู๊ดที่แวะมาให้ผมสัมภาษณ์นะครับ มาเริ่มคริสตจักรที่นี่กับกับทีมที่มาเริ่มเนี่ยจำได้ไหมว่ากี่ปีผ่านมาแล้ว หรือว่าเหตุการณ์เหตุการณ์ที่เราประทับใจตอนที่เรามาเริ่มเนี่ย จำพอจำวันเหล่านั้นได้ไหม
ครับก็ขอบคุณที่ได้เชิญให้ผมมา สัมภาษณ์นะครับ ก็จำได้ว่า Watcharapon เราเริ่มปี สองพัน พอดีนะฮะเป็นปี ในวันที่ ประมาณพฤศจิกา ของของปลายปี สองพัน นะครับนี่ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็พฤศจิกานี้ก็จะครบ ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับ ก็เริ่มต้นก็มีพี่น้องที่ตั้งใจรวมกันนะครับสมัครมาก่อนก่อนที่เราจะ เอ่อออกจากคริสตจักร สมประสงค์เนี่ยเราได้ทำรายชื่อแจ้งให้คณะผู้ปกครองทราบว่ามีพี่น้องที่ สมัครใจจะมาเริ่ม งานใหม่ในแถบ ทางเหนือของกรุงเทพนี้นะครับประมาณห้าสิบคนเท่านั้นเราจะไม่เราคุยกันแล้วเรา ประชุมกับผู้ปกครองแล้วว่าเราจะไม่ไม่ออกมาเยอะเพื่อไม่ให้กระทบ กับคริสตจักรสมประสงค์ในสมัยนั้นนะครับซึ่งจริงๆแล้วในยุคนั้นคริสตจักรสมประสงค์มีผมจำได้ว่า มีสมาชิกแต่ละสัปดาห์ถึงสามร้อย
สามร้อยคน
นะฮะสามร้อยที่นั่งไม่มีเลยเต็มเลยนะครับต้องใช้เก้าอี้เสริมทั้งแถวกลางแถวข้างหมดในลักษณะอย่างนั้นนะครับสำหรับจริงๆแล้ว ครั้งแรกเนี่ยเราก็ยัง ไม่ ไม่มีประสบการณ์ เพราะอยู่ที่สมประสงค์นานสามสิบสามปี
สามสิบสามปี
สามสิบสามปีตั้งแต่
แสดงว่าพี่อู๊ดก็เกิดที่สมประสงค์เลยบัพติศมาที่นั่นเลย
ครับ ครับมาบัพติศมาที่สมประสงค์ปีหก หกเจ็ดประมาณหกเจ็ดหกแปดนู่นราวนู่นนะครับนานมากเอ่อ ครั้งแรกก็ยัง ไม่ไม่ชัดเจนเนื่องจากเราไม่มีประสบการณ์แต่อย่างไรก็ตาม พระเจ้าก็เตรียมทุกสิ่งนะครับเคยคิด ครั้งแรกว่าเราจะไปเริ่มแถวรามคำแหงดีไหม
อืมฮึ
เออเพราะว่าพี่ปราณีเนี่ย พี่ปราณี แม่ของหนูเนี่ยกระดิ่งเนี่ยเขามีที่ดินอยู่หลังรามคำแหงประมาณหนึ่งไร่เป็นที่ว่าง ในลักษณะอย่างนั้น นะครับเราก็คุยกันลองลองให้คุณอุทธรสเก็ตออกแบบมาดูว่าเราจะทำที่ประชุม
อืมฮึ
ยังไงชั้นเดียวยังไงดีนะครับ แต่จริงๆแล้วพอมาถึงยังไปดูที่แล้วแต่ยังไม่ได้ตัดสินใจพอดีคุณติ๋มคุณติ๋มเราเนี่ยติ๋มเล็กกีฬาพรเนี่ยก็บอกเอ้ย
อือฮึอือฮึ
ลองมาดูที่ของเขาก่อนเขามีอยู่ Watcharapon
แถวนั้นแถวแถวที่อยู่ตอนนี้ตอนนั้นได้ข่าวว่าเป็นป่าหมดเลยใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
อ๋อแถวตรงที่ปัจจุบันนี้เป็นเป็นที่ทิ้งขยะ
เป็นที่ทิ้งขยะเหรอครับ
ไม่มีไม่มีดินครับมีดินจากถนนนี่แค่ออกมาสัก ห้าหกเมตรเท่านั้นนอกนั้นเป็นบ่อขยะ
อืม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 
นะครับ ซึ่งครั้งแรกไม่ได้มาดูตรงนี้นะครับครั้งแรกมาดูที่ที่ที่เดิมเป็นศาลาในน้ำนะครับของพี่ชายคุณติ๋มนะครับพี่เปียกคุณติ๋มบอกว่าจะขออนุญาตให้ถ้าพี่น้องสนใจนะครับเป็นศาลาชั้นเดียวอยู่ในน้ำเป็นบ่อเขามาตกปลากันลักษณะผมก็นัดกันมานะครับคุณติ๋มบอกนัดกันมามาดูมาดูก็โอ้น่าสนใจก็จุคนได้สี่ห้าสิบคนได้
ครับ ตอนนั้นก็ประมาณห้าสิบคนที่ออกมา
ห้าสิบห้าสิบเป๊ะเลย
งาน ห้าสิบเป๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าห้าสิบนี้เกิดจากคนที่คนที่เราคุยกันในเบื้องต้นกับผู้กับผู้ปกครอง
อ่าฮะอ่าฮะ
ของคริสตจักรสมประสงค์ในสมัยนั้นมี
ครับ
รวมทั้งมีพี่พี่น้องบางคนที่เขาได้ข่าวเขาสนใจอยากจะมาเริ่ม
อืมอืมอืม
งานใหม่ด้วยอีกสองสามครอบครัวที่มาขอเองนะครับแต่ถ้าเกินวันนี้เราก็บอกว่าไม่ไม่เป็นไรไม่เอาแล้วเอาแค่นี้พอเราเราอยากจะไปเริ่มงานใหม่นะครับที่ตรงนั้นเป็นศาลาเดิมในน้ำเนี่ยถ้าจะพูดถึงประสบการณ์แล้วมันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อว่าพระเจ้าเตรียมอะไรไว้ซึ่งเราไม่คิดขณะที่เรากลัวขณะที่เราไม่มีประสบการณ์แต่ปรากฏว่ามันเป็นสิ่งที่สนุกมากมาก
ครับ อ่าฮะ อืม
พวกเราเนี่ยวันเสาร์วันอาทิตย์อยู่ตั้งแต่เช้าจนมืดเพื่อจะปรับปรุงสถานที่ตรงนั้นนะครับจากมานี้เป็นสวนเป็นร่องสวนเล็กๆเรามาทำทางเดินเราซื้อของมาช่วยกันท
ที่ที่จะเข้าในศาลาเริ่มเป็นที่ประชุม
ำจะเป็นทางเดินเล็กๆซื้อเอาทรายมาแล้วก็เอาเอาเสาปูนมาตีเป็นกรอบแล้วก็เอาอิฐบล็อกมาวางเพื่อจะเป็นทางเดินแล้วข้างหลังก็จะเป็นบ่อน้ำ
อืม อ่าอ่า กี่ปีพี่วุฒิอยู่ตรงศาลาตรงนั้น
ประมาณ สามสี่ ปีในขณะที่เราเริ่มแนวคิดหาที่ประชุมที่ถาวรนะครับตอนแรกยังไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าจะใช้ตรงนั้นไปเรื่อยๆ
สาม ครับ อืม
ตรงนั้นเราก็ต้องเริ่มติดแอร์เพราะไม่มีแอร์ร้อนมีแต่พัดลมก็ได้แอร์จากพี่หยังให้ไปขนที่บ้านเป็นแอร์เก่าสองสองเครื่องพี่หยังก็ให้แอร์มาก็มาติดตั้ง
อ่าอ่า
แล้วก็เก้าอี้ก็ไม่มีเราก็ไปซื้อเก้าอี้จากร้านของมือสองนะตัวละหกสิบบาท
โอ้โห
เก้าอี้เก่าๆที่ยังใช้ที่ตอนนี้ให้พี่น้องไปแล้วเป็นเก้าอี้ขาเหล็กแล้วเป็นไอ้นั่นสีครีมใช่ไหมแล้วก็มาขัดทาสีกันมีพี่น้องจากต่างจังหวัดมาผมยังจำได้มีลูกคุณสุนทรก็มาเกือบทุกเสาร์เลยมาช่วยเรา
แสดงว่าตอนนั้นก็คึกคักมีพี่น้องหลายที่มาร่วมกัน
สนุกมากมาตั้งแต่แปดโมงเช้ากลับสองสามทุ่ม
โอ้โห
วันเสาร์วันธรรมดานี่บางครั้งเที่ยงยังอยากมา
อืมอืม
มาดูแล้วก็ทำสิ่งที่สนุกสนานคือเรามีคนที่มีความสามารถเยอะ พยนต์ที่เป็นช่าง
อืม อืมฮึอืมฮึ
เมฆ ที่ดูแลเรื่องการก่อสร้างเบนอะไรทั้งหลายเนี่ยคุณอนุวัฒน์นี่ยังมาทีหลังเพิ่งตอนนั้นท่านอยู่ที่ที่เพชรบูรณ์นะแล้วก็
ที่หนองยาว
ที่หนองยาวแล้วก็ย้ายมาทีหลังมามาร่วมแล้วมีพี่น้องก็ค่อยๆไปจำนวนคนก็ตั้งแต่ตรงนั้นก็เริ่มขึ้นจากห้าสิบก็กลายเป็นเจ็ดสิบแปดสิบ
จน จนตรงนั้นจุไม่ได้แล้ว
ไม่ไหวแล้วก็ก็ต้องนั่งข้างนอกแล้วก็เรามีศาลาเราทำศาลาริม
อ่าอ่าอ่า
ริมน้ำ ใต้ต้นไม้เป็นที่สำหรับเป็นชั้นเรียนแยกชั้นเรียนกับเป็นที่กินอาหาร
อ่าฮะอ่า
เป็นในศาลาตรงนั้นมันเป็นบ่อตกปลาซึ่งมันมีปลาสลิด เราเราจำได้มีเราทุกวันเสาร์เราจะมาตกปลากัน
แสดงว่ามีกิจกรรมตลอดช่วงนั้น
ที่ครับมีกิจกรรมตลอด
อันนี้คือประมาณยี่สิบกว่าปีผ่านมาแล้วใช่ไหมครับ
เอ่อเป็นช่วง สามสี่ ปีแรก
สามสี่ปีแรก
ตั้งแต่เริ่มที่ประชุมนะครับ
อ่ะทีนี้ลุงวุฒิลอง ลองลองพูดถึงที่ประชุมที่ใหม่ว่าหลังจากมันเต็มแล้วเนี่ย
คือคือ เราอยู่ตรงนั้นได้สักระยะหนึ่งคุณติ๋มเขาก็ เนื่องจากที่ตรงนั้นเป็นที่ของพี่ชายเขา
อ่าอ่าครับ
เขาให้เราใช้ ฟรี
อืมอืมอืม
นะครับที่จริงก็รู้จักกันเขาเป็นเพื่อนกับเพื่อนผมที่ไฟฟ้า
อ๋อ
คนคนเชียงใหม่ด้วยกันคนเหนือเขาเขาอยู่เชียงรายแล้วเขา
อ๋ออ๋อ
เขาอยู่ธนาคาร ที่เชียงรายทางเหนือก็เป็นก็รู้จักก็มาเจอกันเนี่ยผมชวนเพื่อนจากที่ไฟฟ้ามา มามาที่โบสถ์มาเจอเจ้าของ <laughs> อ้าว ก็ปรากฏปรากฏว่าสนิทเลยเป็นเพื่อนเพื่อนสนิทกันอ่า
รู้จักกันอีก
แล้วด้านหน้าเนี่ยเราก็ได้ทำ สนามกีฬา เอง สำหรับเล่นวอลเลย์บอลสมัยก่อนเราทำรั้วทำประตูเมื่อก่อนมันไม่มีอะไรเลยมีที่โล่งๆเปล่าๆเราทำรั้วทำเทปูนเทปูนของเราก็คือ สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีรถ เข้าหมู่บ้านข้างในเขาสร้างหมู่บ้านอยู่เขาจะมีเศษปูนเหลือเราก็มาดักเรียก
ให้แวะมาเทให้เราหน่อย
แวะมา สามร้อยเหลือเท่าไหร่เทสามร้อยสามร้อยคันละสามร้อยห้าร้อยแล้วพวกเราก็ช่วยกันทำ
เออเออ เออเออ อืม
จนเราได้สนามปูนขึ้นมาเพื่อเล่นวอลเลย์บอลเล่นบาสเกตบอลได้ แล้วก็พี่น้องพี่ปานีก็ยะก็มากับเราพี่ปานีก็ให้ไปยก รถเทรลเลอร์ของแกที่บ้านไม่ได้ใช้ทำเป็นออฟฟิศติดแอร์ให้อย่างดี
ออฟฟิศของคริสตจักรเลยตอนนั้น
ของคริสตจักรเลย
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้น
แล้วก็เราก็ได้ถวายเงินกันสร้างห้องน้ำ ห้องน้ำใหม่เราไม่มีห้องน้ำตอนอยู่ที่ศาลาซึ่งใช้ได้ประมาณ
อันนี้คือตอนอยู่ที่ศาลาตรงนั้นอยู่ อ่าฮะ
สามสี่ ปีก็ให้คุณอุทรมาออกแบบแล้วก็ทำเป็นห้องน้ำชายหญิงมีครัวด้วยหนึ่งศาลาชั้นเดียวง่ายๆนะครับเราก็ได้ใช้ประโยชน์จากตรงนั้น
ครับ อืม
สามสี่ ปีเมื่อกี้คำถามที่คุณอาทิตย์ถามพูดถึงว่า ตรงปัจจุบันเนี่ยเริ่มอย่างไรก็คุณติ๋มจิราพรเนี่ยก็มาคุยกับผมกับ กับพี่น้อง บางคนนะครับบอกว่าเขามีเขามีที่ของเขาเองที่แม่ยกให้เนี่ย มีอยู่สองที่ให้คุณอู๊ดไปดูแล้วกัน เราก็นัดกัน ที่แรกเขาพาผมไปดูที่ห้าแยก ตรงปัจจุบันเป็นเป็นที่ที่ต้องเข้าซอยไปหน่อยนะครับก็มีอยู่ตอนนั้นประมาณ เกือบสองไร่ ถมแล้วอยู่ตรงห้าแยกเลย
อ่าฮะ
นะครับแต่มันต้องเข้าซอยไปประมาณสักสี่ห้าสิบเมตร นะครับ กับมีอีกที่หนึ่งผมก็ไปดูแล้วผมก็โอเคก็ ก็น่าสนใจนะครับแล้วเขาก็พามาดูที่แปลงปัจจุบันเนี้ยซึ่งติดถนนเนี่ย ยาว
แต่ตอนนั้นเป็นบ่อทิ้ง
เมื่อ เป็นบ่อขยะ
บ่อขยะเลย
เขามีทุกอย่างมีทีวีตู้เย็นอยู่ในบ่อนี้